สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องนะครับเข้ามานะครับมาแนะนำวิธีการใส่ปุ๋ยในช่วงมันอายุ6เดือนนะครับ6เดือน7เดือนนะฮะเฮาคือจะใส่ปุ๋ยลักษณะใดนะครับใส่ปุ๋ยแบบใดนะครับเพื่อบำรุงนะครับหัวมันในหัวมันใหญ่นะช่วงนี้นะครับหัวมันเฮาใหญ่แล้วนะครับ แต่ว่านะครับอยากให้มันใหญ่ให้มันมีน้ำหนัก ให้มีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงๆนะครับในอายุมัน6เดือน7เดือน ช่วงนี้สำคัญครับพี่น้องเป็นช่วงที่มันเฮาเนี่ยนะครับมีแป้งนะครับกำลังสร้างแป้งกำลังมีแป้งเปอร์เซ็นต์แป้งแล้วนะครับผม อยากให้หัวมันมีแป้งหลายนะครับน้ำหนักดีหัวใหญ่นะครับใส่สูตรนี้นะครับ สูตร ปุ๋ยฉีดนะครับเพราะว่าเฮาต้องใส่ปุ๋ยฉีดเพราะว่าหยังนะครับในช่วงนี้หนาดินเฮานี่นะครับเห็นบ่พี่น้องนะครับมันแตกนะครับหรือว่ามันแห้งนะครับ เนี่ยสิใส่ปุ๋ยเม็ดเท่านี่ก็ใส่บ่ได้นะครับใส่ไปแล้วก็ละลายยากนะครับพี่น้องมันสิเป็นลักษณะนี้นะครับหัวมันเฮาเนี่ยกำลัง ใหญ่นะครับกำลังใหญ่กำลังได้ที่นะครับกำลังมีแป้งนะครับหัวมันกำลังเริ่มขยายใหญ่ขึ้นนะครับ หัวมันกำลังขยายใหญ่ขึ้นเฮ็ดจังไดนะครับหัวมันจะบ่หยุดการ ขยายโตนะครับให้เพิ่นสร้างแป้งให้มันหัวมันเฮาใหญ่ขึ้นนะครับแล้วการน้ำหนักดี เปอร์เซ็นต์แป้งสูงนะครับ สูตรนี้นะครับเป็นใส่ปุ๋ยเกล็ดนะครับ ใส่ปุ๋ยเกล็ด4600 กับ 0060 นะครับผสมใส่กัน2ต่อ1นะครับ ว่าง่ายๆว่า 0060 นี่2ซ้อนนะครับแล้วก็4600 นี่ ซ้อนหนึ่งนะครับเป็นในรูปแบบปุ๋ยเกล็ดนะครับพี่น้อง ปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำฉีดนะครับผมสูตรนี้นะครับ เขาต้องมาละลายน้ำฉีดต้องใส่ปุ๋ย เกล็ด เพราะว่าถ้าเป็นใส่ปุ๋ยเม็ดในช่วงนี้มันใส่ไปแล้วก็บ่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะครับผมเพราะว่าดินมันแห้ง เขาต้องใส่ในรูปแบบปุ๋ยน้ำนะครับระเบิดหัว หรือว่าเป็นฮอร์โมนระเบิดหัวนะครับ ฉีดนะครับเวลาการฉีดใส่เงาเพิ่นเลยนะครับพี่น้องเนี่ย ฉีดใส่โค่นเงาเนี่ยนะครับให้เพิ่นได้เอาไปกินได้ง่ายๆนะครับเนี่ยคือลักษณะหัวมันเนี่ยครับ หัวมันนี่ใหญ่แล้วนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งก็กำลังได้เต็มที่แล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งนี่ มองเบิ่งนี่นะครับมองเบิ่งนี่บ่ต่ำกว่า26 27แน่นอนนะครับตัวนี้เป็นพันธุ์สายพันธุ์ระยองนะครับ พันธุ์ระยอง นะครับหัวมันลักษณะนี้นี่คือเปอร์เซ็นต์แป้ง มันดีอยู่แล้วนะครับในช่วงนี้เขาจะเพิ่ม เปอร์เซ็นต์แป้งและก็เพิ่มน้ำหนักขยายหัวเขาต้องใส่ จะใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับ4600นะครับ ผสมนะครับผสมกับ0060นะครับแต่ว่านะครับในรูปแบบปุ๋ยเกล็ดนะครับปุ๋ยเกล็ด เพื่อว่าเอามาละลายน้ำฉีดนะครับฉีดใส่น้ำโข้นเงานี่ครับฉีดใส่เลยนะครับน้ำโข้นเงาเพื่อนนี่นะครับให้เพื่อนเอาลงไปกินได้ง่ายๆนะครับ ให้ฉีดลักษณะนี้นะครับ 4600 1ช้อนนะครับ ในรูปแบบปุ๋ยเกล็ดนะครับเอาเป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับปุ๋ย 0060ก็เป็นในรูปแบบปุ๋ยเกล็ด นะครับเพราะว่าการที่จะเอา 0060 แบบปุ๋ยเม็ดมาละลายน้ำมันยากแน่จังน้อยนะครับเอาเป็นแบบปุ๋ยเกล็ดเพราะว่าซุมือนี่มีเบิดทุกสูตรนะครับผม ปุ๋ย 4600 นี่1ช้อนนะครับแล้วก็0060นะครับ0060นี่2ช้อนเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นตัวเร่งนะครับผม เป็นตัวเร่งอันนี้ เอามาทดสอบทดลองเมืองแล้วได้ผลดีนะครับได้ผลดีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงหัวมันใหญ่น้ำหนักดีพร้อมนะครับผมน้ำหนักดีพร้อม ในช่วงนี้มันที่เป็นลักษณะว่า ดินเฮาแห้งนะครับพี่น้องดินแห้งนะครับแล้วก็การใส่ปุ๋ยมันลำบากแต่ว่าเฮาต้องเปลี่ยนการใส่ในรูปแบบปุ๋ยน้ำนะครับในรูปแบบของเหลวฉีดใส่น้ำข้นเงาได้เลยครับพี่น้องอายุมัน6เดือน7เดือนเฮาต้องบำรุงลักษณะนี้นะครับ เพื่อเพิ่มนะครับเพิ่มน้ำหนักเฮ็ดให้หัวมันขยายโตได้ดีนะครับให้เพิ่นได้รับธาตุอาหารไป ตลอดนะครับผมให้เพิ่นได้รับธาตุอาหารไปตลอดฉีดนะครับฉีดทุก10มื้อครับพี่น้องเพราะว่ามันใกล้จะได้ถอนแล้วนะครับ ฉีดเร่งอีก2เดือน3เดือนนะครับประมาณ10เดือนก็เริ่มถอนได้แล้วนะครับเริ่มถอนทยอยออกได้แล้วนะครับผม หลักจะเฮ็ดให้หัวมันเฮาใหญ่นะครับหัวมันเฮาใหญ่ เปอร์เซ็นต์แป้งสูงน้ำหนักดีนะครับคือเน้นน้ำหนักดีครับพี่น้อง เนี่ยครับพี่น้อง นี่คือตัวอย่างนะครับมันอายุ 6-7 เดือนที่อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแต่ว่าเราต้องให้นะครับให้ปุ๋ยน้ำเพิ่นฉีดลงไปในโคนเงานะครับฉีด เนี่ยครับฉีดใส่น้ำโคนเงานี่เลยนะครับฉีดใส่น้ำโคนเงาเนี่ยนะครับเดี๋ยวเพิ่นจะดูดไปกินของเพิ่นเองนะครับผมแล้วหัวมันเขาสิขยายใหญ่ขึ้นอีกนะครับเพราะว่าเพิ่นได้รับ ธาตุอาหารโพแทสเซียมนะครับเพื่อไปสร้างแป้ง เฮ็ดให้หัวมันขยายใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ปุ๋ยยูเรียนะครับสิเป็นเร่งการเจริญเติบโตให้เพิ่นนะครับเร่งหัวให้เพิ่นใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็หัวมันก็ จะน้ำหนักดี นะครับผมตัวนี้สูตรนี้นะครับใส่บอกง่ายๆว่า 4600 กับปุ๋ย 0060 ผสมกันแล้วก็มานำมาฉีดนะครับนำมาฉีดตามโคนเงาโคนต้นได้เลยนะครับทุก10มือเขาต้องเร่งเนี่ยจักหน่อยนะครับฉีด2เดือนครับ2เดือนเดือนละ3เทื่อครับพี่น้อง ฉีด2เดือนเดือนละ3เทื่อ เอาอีกจัก2เดือนนะครับเพื่อเร่งให้หัวมันใหญ่และก็น้ำหนักดีนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งสูงก่อนเขาจะเอาออก อัตราส่วน ต่อไร่ผลผลิตต่อไร่นี่มันจะสูงขึ้นนะครับช่วงนี้คือเร่งแป้งให้หัวมันใหญ่และให้น้ำหนักดีนะครับให้น้ำหนักดีเขาต้องฉีดนะครับ ฉีดทุก10มืออีกจัก2เดือนนะครับแล้วก็ปล่อยเลย นะครับถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว ถือว่า สิ้นสุดแล้วของปีนี้นะครับผมช่วงอายุ 6-7 เดือนนี่เขาฉีดเลยครับฉีดไปอีกจัก2 เดือน ซอยกระตุ้นเพิ่นหลังจากนะครับก่อนเขาจะ ถอนออกนะครับหลังจากก่อนเขาจะถอนออก นี่ก็คือเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับพี่น้องมือใหม่ อาจจะปลูกไปแล้วปีที่แล้วเริ่มปลูกปีที่แล้วนี่นะครับแล้วว่า 6-7 เดือนว่ามันแรงแล้วใส่ปุ๋ยบ่ได้อยากใส่ปุ๋ยเฮ็ดเป็นปุ๋ยในรูปแบบปุ๋ยน้ำนะครับนำมาฉีดได้น้ำโค่นเงาเพิ่นนี่แหละครับอีกสูตรหนึ่งที่ได้ผลดี 100% นะครับครับผมผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอโจยเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ